เออรับไปแล้วรับไปแล้วครับ อาพยารวยนางลงเบิ้งดวงพร้อมไม่เลขพร้อม ข้างบนงวด บนงวดที่แล้วออกอะไรลูกข้างบนงวดที่แล้ว บนงวดที่แล้วดึงมา
เอา
หนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสม
สิบเอ็ดบ่ดูพี่ราขายตั้งม่วงไม่ยักเรียกว่าตัวไหนแม่นบ่สิบเอ็ดบ่งวด
ว่างหันออกสิบเอ็ดบ่พ่อใหญ่
เออว่าสี่
ต้องหัน เออ งวดสิมาอยู่นี่ไปได้นางลง
สี่หนึ่งหนึ่งเออ
อ๋อแม่นอยู่แม่นบ่
แม่นอยู่ มันก็คิวแท้
โอ้นะครับ คิวคักแม่นบ่คุณพ่อ
ผมไปขายม่วงไม่ยักเรียกว่าตัวไหนตัวดูพี่
แม่น โอ้กันจกว่างวดนี่เอางวด
มื้อนี้เราบ่แม่นวันที่หกบ่
ลูกหลานมือนี้วันที่เท่าไหร่บอกเก้ได้วันนี้วันที่เท่าไหร่มาวันนี้วันที่เท่าไหร่ เก็บได้เก้มือนี้เด้อ
วันที่เจ็ดอ๋อวันที่เจ็ดอีเลยบ่คุณแม่
เก็บได้เก้เด้อเด้อ
อ๋อนะครับเนาะ
เดี๋ยวขาคู่ขายก็ได้ยายเด้อ
โอ้แม่นคักแม่นแน่นะครับเนาะ
เอาตอนเลขนี้เจ้ากระจายเท่านี้แล้วตอนเลขนี้เจ้ากระจายเท่านี้เด้ออยู่กับวาสนาเจ้าเด้อ
นี่นะครับฝนพารวยกับพาท่านผู้ชมมาติดตามเราเด้อท่านผู้ชมมาเบิง
เอาว่า เอาพ่อสอหยังเกิดพ่อสอหยัง
นะครับ แนวทางเด็ดๆนะครับของ
แปด
เดือนหยังครับ
หมอดูไก่น้อยนะครับ มาเอาโชคเอาลาภน้ำกันนะครับเมื่อนี้นะครับ
มันหยัง อาลูกละผู้นี้เกิดศูนย์แปดปีมาเสงแม่นบ่
จ้า
เราสิรวยไปนาบ่ผู้นี้ ถ้ารวยหลายเอาคาคู่คาค่ายหลายรวยหน่อยเอาหน่อย เต็มที่ไม่เกินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอยากเพิ่นเอาหน่อยให้เอาหลายเจ้ อะไรแต่วาสนาเนาะเบิ่งได้ทั้งลูกทั้งผัวเอากี่บาทเอากี่บาทมา เออรวยไปไหนดอกเจ้สองเจ็ดเก้าแสดงว่าสิรวยไปไหนได้เดี๋ยวจะบอกสุวังบ่ถูกไปไหนดอกเจ้า
สองเจ็ดเก้า ครับ
ทีนี้ไปไหนอยู่วาสนาดีอยู่
อ๋อท่านผู้ชมวันนี้ฝนพารวยกับพาท่านผู้ชมมา
อนาคตจะเป็นคุณนายเด้อ
เอาโชคเอาลาภน้ำกันนะครับ
จะสบาย
กับหมอดูไก่น้อยนะครับ แม่นเหมือนตาเห็นนะครับ
เห็นว่างวดหาหนึ่งเก้า ดังออสเตรเลียเด้อพระเจ้าแผ่นดินยุบมันก็ธรรมดาเด้ ผมโอนไหมผมหลายล้านก็งวดนะ แอน
โอ้ยถึงแล้วเพิ่นได้ได้
สาวออสเตรเลียถือผู้ละแสนสองแสนผู้ละล้านสองล้านหมดเนาะพระเจ้าโอนไหม
โอ้เธอมันได้ปวด เพิ่นว่า
อืมปีนี้ดวงดีมัดปีเจ้าหาที่แปดได้เกปีเด้อ อายุมาตกตาใหญ่โตราชสีปีนี้ห้าสิบแปดปี อายุเจ้าซื้อไว้สูงวดเด้อครับพ่อสอเกิดเจ้าขันงวดไหนบ่ซื้อมันเดี๋ยวออกเด้อ ไปถือว่าศูนย์แปดแปดศูนย์ออกทุกปีเด้อตัวนี้ปีกายก็ออกปีนี้บ่ทันโพเด้อ พึ่งราชสีห้าสิบแปดปีราชสีหมายเลขห้าแปดหมายเลขห้าแปดมา
เอา
ถึงมา
โอ้นะครับ แม่นคักแม่นแน่เด้อท่านผู้ชม
นี่อายุห้าสิบแปดเจ้าปีนี้ เวลาคนใหญ่ถึงราชสีเด้อแมน ปีนี้ท่านพึ่งราชสีชะตาดีเต็มดวง ให้หายห่วงอย่าพะวง ลาภอย่างโอโถงเปรมปีมีสีศักดิ์ นารีรักสมหมายชายประสงค์ จิตบรรจงเนรมิตเหมือนนึกคิดราชสีได้สมหวัง ตกที่นั่งบัลลังก์ราชสีความโศกีโรคาหายนะไม่มาเยือนตลอดทั้งมิตรเพื่อนและครอบครัวสบายตลอดปีเก้ ปีนี้ดีมัดสุเรียนเจ้าปีกายแย่สุเรียนด้วยกันเด้อแต่บางรายมือกันนะ แล้วผมมีหลายหลานได้เจเจ้าเป็นหมูเฝ้าคุกทรัพย์ด้วยเจ้า วันพฤหัสบดีมันเสียเจ้ารถบ้านท้องมีวัตถุยางเจ้าตกท้องพญานาคมาตกทางข้าวสารท้องยางตามกับพ่อขาดหกบาทได้เจ้าเด้อ ตอนนี้หอดหกบาทไป
หลายอยู่ไปเยอะ
โอ้ ต่อไปบ่ฮอดสิฮอดเด้อพอบ้านยังบ่
อยู่นี่พ่อบ้านอยู่ไหน
อะไรพ่อสอนยังไงเจ้า พ่อสอนยังเกิด เก้าเขียนมาเมีย ผู้นี้ผู้แรกผู้สองเนี่ย ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง เออผู้สองผู้แรกผู้สองเจ้ากันมันบ่
สอง
เออคนเจ้าถือคู่แล้วชี้หน้าไปเดียวกันเลยอยู่กันจนแก่จนเฒ่าผู้นี้เราจะพาเจ้ารวยเพราะฉะนั้นพระจะเปลี่ยนจะไปจมไปแล้วเด้อเป็นคู่แล้วเออเป็นสั้นเด้อ เออเป็นสั้น
จมมาแล้วมีแต่จมมา
เออนั่นละ ฟังเด้อเราน้ำหนา เจ้าตามหลังเพราะนั้นเสียเราเราอย่างคอยจะรวยไว้ค่ะเจ้าไปขัดเราบ่รวยง่ายเด้อเด้อเป็นสั้นสมพงษ์หน้าคู่อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเด้อ
ว่าสิบ่ถือ
เออ
มันบ่
เอออีกสองปีก็รวยเจ้าได้เงินเดือนพร้อมเด้อ
เอาหมดสิมานี่บ่ได้หว่า
เออ เดี๋ยวสิได้มีลูกบ่ มีอยากลูก
สาม
ผู้ใหญ่พ่อสอนยังครับ เดี๋ยวปีเกิดลูกพ่อจะเบิ่งให้กันรู้จักว่าใครสิรวยใครบ่รวยเบิ่งให้หมด ถ้ามาดูโทรถามมือหลังไปบ่มาดีโทรถามผมมือหลังบ่ต้องเสียเงินอีก
จ้ะ
เด้อเอาลอตเตอรี่สิบแปดล้านบ่จะได้ไปเอิ้นมาที่มันตอนให้เอาบ่
เอาอยู่
เอิ้นไปหมดไปคุณอยู่ใต้ต้นโพธิ์เด้อ เอิ้นจะเข้าไปเอิ้นไม้ไกลหน่อยต่อเข้ามาหลดไปนั่นอยู่ใต้ต้นโพธิ์ลอตเตอรี่ไปเข้าเดียวไป
ไปบอกเลยเนี่ยก่อน
เอิ้นเอออย่าจูแขนมาเดี๋ยวกดหนีไปเดี๋ยวเขากล้าไปแม่ก็รู้พี่
เดียวเนาะ โอ้ยเอาสี่สิบล้านคนเด้อ
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวนั่งกับเพื่อนให้ก็ได้
เออไปรับไปแล้วรับไปแล้วครับ อาพยากด้วยนางลงเบิ้งดวงพร้อมไม่เลขพร้อม ข้างบนงวด บนงวดที่แล้วออกอะไรลูกข้างบนงวดที่แล้วบนงวดที่แล้วดึงมา
เอา
หนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสมบัติ
สิบเอ็ดบ่ดูพี่ราคาเจ้างวดบ่จักเรียกว่าตัวใดแม่นบ่สิบเอ็ดบ่งวด
ว่างหันออกสิบเอ็ดบ่พ่อใหญ่
เออว่าสี่
บ่หัน เออ งวดสิมาอยู่นี่ไผได้นางลง
สี่หนึ่งหนึ่งเออ
อ๋อแม่นอยู่แม่นบ่
แม่นอยู่ มันก็ชิวแท้
โอ้นะครับ คิวคักแม่นบ่คุณพ่อ
ผมไปขายบ่จักเรียกว่าตัวใดตัวดูพี่
แม่น โอ้ขันโจกว่างวดนี่เอางวดสองงวดสอง คิวไป
ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่
เอ้า เออคือ
เอาเก่งอีหลีตัวนี้
เก่งว่า
ถือกแม่นบ่คุณพ่อ
คือก็ว่า คือโอ้ดีละตอนคือก็ดี
โอ้
เก่งก็
โอ้เก่งก
ลูกพี่มันแหละ
นั่นอยู่หมานหมาน
แล้วขาย อ่า อ่าไปอยากได้เลขได้เบอร์มาเบิ้งดวงพร้อมได้เลขพร้อม งวดที่แล้วข้างล่างออกอะไรงวดที่แล้วข้างล่าง
มันมาก็ยัง
เก้าสอง
สตอครับมาอร่อยเจ๊เอาเลย
มันอร่อย
มันมาจากเบตงโดยเฉพาะ เม็ดใหญ่งวดนี้อยู่ในนี่เจ๊อยู่ในนี่อยู่ในนี่จะได้นางลงเขาจะได้เร็ว ผู้ใดนางลงผู้นั้นได้ มันอยู่ในนี่เลขนี่นี่วันที่สิบห้าเด้
อันละสิบ
นางลงเขาจะรวยเขารวยแล้วไม่ต้องนั่ง นางลงเร็วสตอนให้เร็ว เบิ่งดวงพร้อมครับเรียกให้พร้อมคนเจ้ามือว่าสองงวดซ้อนแล้วนี่งวดที่สามอ่าฟังหาหนึ่งเก้าเห็นบ่ลูกพี่บ่ถึงตั้งเสาหัว
แม่น
เขาโอนให้ผมหนึ่งห้วยล้านกว่าบ่ได้งวดเดี๋ยวบ่ธรรมดา ได้สร้างโบสถ์สร้างแล้วพอเหยียบเลี้ยวมันตัว
โอ้งวดหนึ่งออก
บ่ธรรมดาไกลหน่อยแต่ไกลวิเศษน้ำโชคตลอดสองงวดแล้ว
เจ็ดสี่
เจ้ามือตายสนิทฮอดดูไบฮอดเกาหลีญี่ปุ่นมัน บ่ธรรมดา สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่ สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้ย
แม่นบ่คุณพ่อสิบบวกสิบเป็นยี่สิบบ่
แมนแมน
แม่นแม่นบ่
ยี่สิบแมน
โอ้นะครับ
โอ้ต้องต่อแล้วรางวัลต่อมาเลย บ่อยวะเนาะ
ได้น้ำเขาว่าเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ ถึงบนให้ลาง ได้ลางบ่สองตัวบ่ ข้างบนว่าหันออกยังลูก สิบเอ็ดเป็นบ่เจ๊
หนึ่งหนึ่งนะครับ โอ้เห็นคือกันกับฝนพารวยบ่ท่านผู้ชม
เบอร์หนึ่งมันบ่ย้ายป่ะ เบอร์หนึ่ง
คลิกได้หนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ
งวดสิมาอยู่นี่เอานางลงไปอย่างบ่ดีนางลงเลย
โอ้ฝนพารวยกับจนเงือดเด้อท่านผู้ชมเงือดไหลายนะครับ
นางลงก็อย่างบ่ดีเจ้ามีหนี้มีสินบ่ นี่งวดสิมาอยู่นี่
เก่งคักเก่งแน่นะครับ
นี่งวดสิมาเจ๊ อยากได้นางลงสามนาทีจะซ่า ได้ลอตเตอรี่ที่ใต้ดินมาหัน ได้ได้บ่ได้พ่อมือหนึ่งตัวสัน ได้ใบเดียวนึง เออมาเอาจะได้ อาไปอยากรวยนางลง ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไรข้างล่างงวดที่แล้ว
เก้าสอง
โอ้ย
เก้าสองบ้าหัวหน้าเก้าสองนั่นงวดที่แล้วเด้อ
<laughs> แมนอยู่
เอาเก้าเก้าสองป่ะพ่อ
แมน แมนเก้าสองแมน
อ๋อนะครับ
โอ้ คือ เก้าสองคือ
ปากกาสองโหลมีเท่าไหร่ปากกาสองโหล
ยี่สิบสี่
แต่ละมาไป มาแล้วบ่ เดี๋ยวให้โชค โชคมีลาภบ่
เด้อไก่น้อยเอ้ย
ได้ละ บอกอยู่นี่ก็อยู่ลอตเตอรี่เลยมองคนอะไร จะไปเอินกันยาก
ลอตเตอรี่ขนาดนั้น
เอาให้เราไปเอาบ่ได้บอกให้เพิ่นสอดให้
ไปตอนไหนมาไป มาบอกเอินไป ไปลอตเตอรี่ไป
เอิ้น บ่แล้วบ่ได้เอิ้นแล้ว
เอาเอินมาดีไหม
โอ้ เดี๋ยวเราเขาเบิ่งอะไรกันเลย
เอินไปไปดูสิครับด้วย เอินลอตเตอรี่มาเร็วๆ ด่วนด่วน ตอนเลขเพิ่นนั่นเนี่ย ห้าสิบบวกสองเป็นเท่าไหร่ ดึงมาห้าสิบบวกสองเลยเป็นห้าสิบสองเลย
ห้าสิบสองโอ้นะครับ
ห้วยงวดหาหนึ่งเก้าก็ถือตั้งเสาหัว พวกไปดูใบเกาหลีออสเตรเลียกลับประเทศไทยผู้ละทงปุ๋ยตรงนั้นน่ะ ก็จะโอนให้ใกล้หน่อยผู้ละแสนผู้ละหาหกหมื่นตัว สร้างโบสถ์ตอนพอหลายจังหวัดตัวนี้ก็เลย ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไร
เก้าสอง
ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม
เห็นแต่อยู่ในคลิป
ว้ายดังจิตเปิดเพิ่งไปบังไดมิตรทิพย์ในโทรศัพท์ใกล้ๆหน่อยออกทีวีออกแล้วอีกเป็นร้อยคลิปแมนเออเดี๋ยวก็บอก
มาฮอดเจ้าเนี่ย
ร้อยบวกร้อยเป็นเท่าไหร่ จึงมา ดังว่าหมอปลาหมอพ้นหมดเลย ธรรมดาเลย ดังก็ระเบิดด้วย งวดเดียวได้เกือบสองล้านเขาจะอุดมให้ผม
ไก่นี่บ่ตอด
แมนไปหน่อยต่อไหนลูกค้าโอนให้ผมคุณละแสนสองแสนมาแล้ว ได้เกือบสองล้านผม
ถ้าเราจะเบิ่งให้ลูกมึงสิโทรไปถามเนาะ
เออบอกพ่อสอมาเบิ่งได้เลย
เพราะมันบ่รู้จักพศ
แมนไปเบิ่งว่าได้ปีแล้วโทรมาถามผมได้ไม่ต้องเสียเงินตลอดชีวิต
ลืม
แมนถามได้ ไม่ต้องเสียอีกอยากจะโทรมาถามหมด สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ
เสียงประทันมาอยู่ผุดเสียงแหบแหงอยู่ผมเลยผมว่าจะบ่มาด้วยมันเลย